วิธีการเล่นเอฟเฟกต์กระแสหน้าหล่อสวยเหมือนดาราแบบนี้
เธอจะรักแต่เธอไม่ต้องมารัก
เขาทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ปุ่มบวก หลังจากนั้นกดเข้ามาที่เอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์ที่เป็นกระแส เลือกเอฟเฟกต์ที่เป็นรูปหน้าคนและมีรูปเหมือนคนแบบนี้นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปหารูปดาราที่เราชื่นชอบนำมาไว้ในเครื่องได้เลย เสร็จแล้วกดปุ่มบวกครับ เมื่อเราได้รูปดาราแล้ว รูปจะอยู่ข้างล่าง ส่วนรูปวิดีโอของเราเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดปุ่มแดงๆตรงนี้ได้เลยนะ แล้วทำท่าให้หน้าเนี่ยเหมือนกับดาราคนนั้นมากที่สุดนะครับอ้าวออกมาเป็นยังไงไปดูกัน จากนั้นกดปุ่มถัดไป สุดยอด <laughs> หลังจากนั้นครับมาเลือกเพลงก่อน แล้วเลือกรายการโปรด เลือกเพลงได้เลยครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูก กดตรงนี้ เลือกระดับเสียง ดันเสียงต้นฉบับลง กดถัดไป แค่นี้ครับวิดีโอที่เราได้จากเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะมีแต่เสียงเพลงนะครับลองกด preview ดู ปาดสุดยอดอีหลี โอเคกลับไป พอได้แค่นี้เราก็ใส่ข้อความรายละเอียดให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดโพสต์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ TikTok อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวครูดี้จะมาทำคลิปตอบให้ครับ คลิปดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ